เพจผู้แปลเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหาร เอ๊ะ ท่านลู่ท่านมาได้ยังไงกัน ขออภัยด้วยท่านลู่ที่ข้ายุ่งเกินไปจนไม่ได้รักษาท่าน ในอนาคตท่านจะมาหาข้าบ่อยกว่านี้ก็ได้นะ
โชคดีที่มีรายชื่อยาจากนายท่าน ดังนั้นอาการจึงยังดีอยู่ นายท่านเคยได้ยินเกี่ยวกับการประลองประจำปีของภูเขากษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์ไหมขอรับ
ข้าเคยเห็นในหนังสือข้อมูลเบื้องต้นอยู่ จัดขึ้นปีละครั้ง โดยที่ผู้เข้าได้จะมีแค่กลุ่มสวรรค์ กลุ่มพิภพ และกลุ่มดวงดารา สามยอดเขานี้เท่านั้น ว่ากันว่า10อันดับแรกจะได้สิทธิ์ในการเข้าสู่หอคอยแห่งความลับหนึ่งครั้งด้วย เท่าที่ข้ารู้ในนั้นมีเคล็ดวิชาระดับสูงแม้กระทั่งเคล็ดวิชาโบราณด้วยใช่ไหม
เพื่อพิจารณาเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในภูเขากษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์ มีแผนว่าจะเสนอชื่อจากหมู่บ้านรอบนอกด้วยรายชื่อเด็กใหม่ นายท่านสนใจไหมขอรับ
รายชื่อเด็กใหม่ ท่านหมายความว่าเด็กใหม่10อันดับแรกสามารถเข้าสู่หอคอยแห่งความลับได้งั้นเหรอครับ
ใช่แล้วขอรับ นี่เป็นคำร้องของข้าที่ยื่นร้องกับท่านกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะ
ดูเหมือนว่าท่านลู่ผู้นี้จะมีอำนาจในภูเขากษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์พอสมควร ฟังจากน้ำเสียงของท่านลู่แล้วรายชื่อเด็กใหม่นี้ทำมาเพื่อข้าอย่างเห็นได้ชัด ยังไงสำหรับข้าการติด10อันดับแรกมันก็แค่เรื่องง่ายๆ ซึ่งเท่ากับได้รับโอกาสเข้าไปในหอคอยแห่งความลับโดยไม่ต้องเสียอะไร ตอนนี้ข้าอยู่ขอบเขตเทวะขั้นหนึ่งแล้ว แต่เคล็ดวิชาอย่างหมัดสายฟ้าและสายฟ้าเชือดเฉือนยังเป็นแค่ระดับลึกลับ ถึงเวลาต้องหาวิชาใหม่แล้ว ขอบคุณท่านลู่
ชั้นแรกของหอคอยแห่งความลับ ชั้นหนังสือที่ 26 ชั้นที่ 2 ชั้นหนังสือที่ 5 อาจจะพอมีของดีอยู่บ้างนะขอรับ เฮ้อ
ของดี
ฮ่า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 ข้าผู้ชราคงต้องขอตัวก่อน
3วันต่อมา
ข้ายอมแพ้
เฮ้อ น่าเบื่อ ไม่มีใครกล้าประลองกับข้าเลย หากไม่มีใครประลองกับข้าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นงั้นหรือขอรับ
ฮ่าฮ่าเช่นนั้นเจ้าก็ได้เป็นที่หนึ่งยังไงล่ะ
เฉิงหนานชนะและได้อันดับ2 เฉิงหลิงเอ๋อชนะและได้อันดับ5 อันดับ3ตงซง อันดับ4ไปอี้ ดูเหมือนทุกคนราบรื่นดี ติด10อันดับแรกแล้ว5คน หมานผู้นี้ดูจะไม่สนใจการประลองนี้เลย แต่ก็นะ ในฐานะผู้ใช้พิษเขาก็ไม่จำเป็นต้องสนใจของพวกนั้นจริงๆนั่นแหละ หวังซิน อันดับ66ในรายชื่อเด็กใหม่ หวังซิน อันดับ66แบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีสิทธิ์งั้นหรือ หวังซินเจ้าจะไปไหนนะ ข้ามันไร้ประโยชน์ ข้าไม่สามารถเข้าไปหอคอยแห่งความลับกับพี่ห่าวได้ ไม่ต้องมาสนใจข้าหรอก เฮ้ย ดูเหมือนจะมีวิธีเดียว คือขอร้องท่านลู่ เป็นอะไรไปน้องหาวกังวลเรื่องสาวสวยของเจ้าอีกแล้วงั้นหรือ ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของข้า อย่าคิดว่าเจ้าจะได้รางวัลล่ะ เราไปถึงหอคอยแห่งความลับก่อน ข้ามีความลับจะบอกเจ้า ความลับ การที่เจ้าจะเรียนรู้เคล็ดวิชาลับได้จำเป็นต้องมีโชค หากไม่มีโชคแม้เจ้าจะมีเคล็ดวิชาลับไร้เทียมทาน แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร กลายเป็นว่าจะฝึกมันได้ไม่ได้อยู่เพียงแค่ความเข้าใจสินะ ข้าเข้าใจแล้ว 7 วันต่อมา
บัดนี้ข้าจะพาพวกเจ้าไปยังหอคอยแห่งความลับบนยอดเขากษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์
ไม่ใช่ว่าท่านบอกว่าจะพาหวังซินไปด้วยหรอกหรือ เหตุใดข้าจึงไม่เห็นนางเลยล่ะ ไม่ต้องกังวล ท่านลู่พาตัวนางไปก่อนแล้ว ช่างเป็นพลังที่แข็งแกร่งอะไรเช่นนี้ เพจผู้แปล เด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหาร อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ